ไฟเริ่มแล้วนะ เข้า Play Store โหลดแอปเดิมมาแหละ เนี่ยแอปเนี้ยกดเข้าไป กดสีน้ำเงิน แล้วโหลดแป๊บ แล้วก็เลื่อนลง เลื่อนหาแมปเดิมอะ เลื่อนหาแมปเดิม นี่แมปเดิม กดดาวน์โหลดสีน้ำเงินน่ะ รอให้มันเต็มก่อน พอโหลดเสร็จแล้วก็ มันก็จะเข้ามา กดสีแดงฝั่งเนี้ย ฝั่งที่มีสีแดงๆอันเนี้ยอยู่เนี่ย ตรงที่ขยับอยู่เนี่ย นี่แหละ กดตรงเนี้ย กดสองครั้งนะ แล้วมันก็จะมีแบบชื่อแบบนี้ขึ้นมาให้นะ HEE กดเข้าไป มันก็จะเป็นแมปแบบนี้ เสร็จละ ลองไปทำดูใหม่เด้อ